ดำเนี่ยครับ เจอได้กับปอพิมลมาศมาในเสื้อสีเขียวครับ จบไปก่อนหน้านี้ ทีมอันดับต้นๆเนี่ยก็ต่างเก็บชัยชนะไปได้ครับ เพราะฉะนั้นเท่ากับบีบให้ทางด้านปอพิมลมาศวันนี้ก็ต้องเก็บชัยชนะเช่นเดียวกันครับ ต้องต้องบอกว่าต้องอย่าลืมครับเพราะว่าจะต้องมีแมตช์ที่ต้องเจอกันด้วยทางด้านปอพิมลมาศเพื่อนบอยแล้วก็ทางด้าน พี เอฟ ซี เอ บี น่าครับ ตอนนี้จ่าฝูงเนี่ยชัดเจนครับเป็นทางด้าน พี เอฟ ซี เอ บี น่าครับ ลงแข่งทุกครั้งทุกแมตช์ครับชัยชนะนี่ได้ทุกแมตช์ครับไม่มีเสมอเลยครับ ต้องบอกเป็นทีมเดียวที่นำอยู่จ่าฝูงตอนนี้แต่ว่าทีมที่ยังไม่แพ้ทีมหนึ่งก็เป็นทางด้านเพื่อนบอยครับ มีพลาดไปครับเสมอด้านเต็งบวยครับ อันดับต้นๆของ ลีกเนี่ยก็สี่ประมาณ สาม สี่ ห้า ทีมเนี่ยครับน่าจะได้ลุ้นกันอยู่ครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งทีมเต็งครับทางด้านปอพิมลมาศครับ เกมครึ่งเวลาครึ่งเวลาแรกกำลังจะเริ่มครับ มาดูที่เกมครับปอพิมลมาศปากบอลไปลูกนี้โอ้โห ก็ยังเข้าทางด้านวังน้ำเมาโยกหลอกลูกนี้แล้ว สุดท้ายเข้าทางด้านการบังเลยลูกนี้ได้บอล ค่อยๆตั้งกันครับ บอลมาอยู่ที่ตัว บอล เนี่ยบอลนี่ต้องบอกว่าเป็น นักเตะที่เข้ามาช่วยให้ทางด้านปอพิมลมาศเนี่ยหลายๆแมตช์ที่ผ่านมาเนี่ยเก็บชัยชนะได้ส่วนหนึ่งก็มาจากทางด้านบอลด้วยครับ ทุ่ม เดี๋ยวเล่นโอ้วันนี้ต้องบอกว่าทางด้านวังนำเมาเนี่ยมาด้วยผู้เล่นที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ครับ ผู้เล่นตัวหลักหรือว่า ผู้เล่นที่ค่อนข้างที่จะเล่นดีๆเนี่ย ไม่ได้มาด้วยครับ แล้วยิงไกลลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับโอ้ต้องบอกว่ายิงไกลนี่จากแดนตัวเองเลยครับ เกมเริ่มมาเนี่ยยังไม่ถึงสองนาทีดีครับ แล้วก็เป็นประตูขึ้นนำแล้วครับ โอ้ยิงไกลลูกนี้ต้องขอจากแดนตัวเองเลยครับ เอาครับเป็นทางด้านปอพิมลมาศครับได้ประตูขึ้นนำครับหนึ่งศูนย์ครับ นำแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่า กลายเป็นวังน้ำเมาแล้วครับวันนี้ เสียประตูเร็วอาจจะต้องเปิดแรกขึ้นมาครับ แล้วก็เหมือนเดิมทางด้านปอพิมลมาศเนี่ยขาดผู้เล่น ไปค่อนข้างจะหลายหลายคนครับ
แล้วทิ้งบอลยาวมาวังน้ำเมาลูกนี้โอ้ไปเก็บบอลได้ครับนัด ขยับหลอกอยู่แล้ว โอ้โหจังหวะนี้ไม่ได้ครับ ผมก็ดูครับเกมนี้ถือว่าน้ำค่อนข้างเร็วสำหรับปอพิมลมาศครับ เกมที่เหลืออยู่นี่จำเป็นต้องเก็บสามคะแนนให้ได้ครับทุกแมตช์เลยครับสำหรับปอพิมลมาศครับถ้ายังหวังจะลุ้นแชมป์อยู่ครับ ก็ต้องไล่กดดันต่อไปครับสำหรับ ที เอฟ ซี เอ วีน่าวันนี้เกือบจะพลาดเสมออยู่แล้วครับมาได้ประตูในช่วงทดเวลาบาดเจ็บวินาทีสุดท้ายเลยครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะเสมอไปแล้วครับสำหรับ ที เอฟ ซี เอ วีน่าครับ เก็บสามแต้มสำคัญจริงๆครับเมื่อสักครู่ครับเกมก่อนหน้านี้ครับ พี่ไก่ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่แล้วจังหวะนี้ตัดสินใจยิงไกลก็ยังไม่ผ่านครับ ชิปมาแล้วอาร์ตจังหวะสุดท้ายก็ยังแย่งบอลกลับมาได้ปล่อยพี่บอลมา ตัว กลับไปตั้งกันใหม่ครับ ตัวหลักๆวันนี้ยังมากันครบเลยครับสำหรับปอพิมลมาศครับ การ์ดให้ออกมาทางขวาบอลแต่งหลบแล้วเปิดโอ้โหจังหวะนี้กึ่งยิงกึ่งผ่านเข้ามาก็ได้ลุ้นอีกแล้วครับ โอ้ยังปัดทิ้งออกไปได้ครับ จังหวะนี้ก็เปิดไม่ผ่านนะ ขึ้นมาทางซ้ายปอพิมลมาศตัวย้อนกลับมาพี่ไก่ ขยับหลอกอยู่แม่ดูว่าฝ่ามาทางขวากัด ขึ้นหน้าไม่ได้เลี้ยงตัดเข้าในมาสวยครับแล้วโอ้โหสามสี่คนแหวกมาได้ก็จริงครับ ก็ต้องบอกว่าวังน้ำเมาแม่ดูเหมือนจะยังตั้งเกมของตัวเองไม่ติดเลยครับวันนี้เจอกับปอพิมลมาศงานหนักทีเดียวครับ
ถ้าต่อยกูเดือด
เตะมุมเล่นสั้นมาแล้วจังหวะนี้จะแหวกมาเนี่ยกรรมการมองว่าบอลสุดท้ายออกหลังไปแล้วครับ
เจ็บปะ มันทำไงพี่เจาะได้ ระเบิดหัว เขาทำไงถึงจะเจาะได้
ทิ้งบอลยาวขึ้นมาจังหวะนี้เอากระดกต่อมาสวยครับแล้วยังไงครับ จะแหวกเข้ามาได้หรือเปล่าเอาแล้วหลุดมาโอ้โหแม่จังหวะสุดท้ายถึงบอลช้ากว่าผู้รักษาประตูครับแม่เตะทิ้งออกมาได้ปอพิมลมาศ ชน ฝากมาทางขวากัดจับบอลแรกไม่ดียังตามไปแก้ได้ครับล็อกกลับเข้ามาเข้าซ้ายแล้วไหลมาพี่ไก่ขวามีซ้ายมีตัดสินใจยิงเองครับแม่ จังหวะนี้ใจร้อนไปนิดนึงครับ
จบครึ่งแรกกูกลับแล้วสัตว์เอ้ย
ทิ้งบอลยาวอีกครั้งหนึ่งจังหวะนี้ก็ ยังไม่ได้ครับโด่งทิ้งออกมายังเป็นบอลทุ่มของทางด้านวังน้ำเมาครับ วันนี้เท่าที่สังเกตดูวังน้ำเมาเนี่ยตัวผู้เล่นไม่ค่อยจะร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ล็อกหลบสวยครับ ดึงจังหวะแล้วถ่ายมาตรงกลางพี่ไก่ขวาสุดยังมีเติมขึ้นมาครับกัดจับบอลแรกไม่ดีแต่ยังตามไปแก้ได้ครับกัดเข้าซ้าย ล็อกกลับมาอีกทีหนึ่งยังฝืนอยู่ครับกัดสองสามคนลุมอยู่แม่ยังวนกลับมาอ้าวแล้วจ่ายสั้นไปนิดนึง โอ้โหอาร์ตแม่จังหวะพยายามจะเล่นเกมครับโอ้ไปลื่นล้มอีกครับ จับกลับมาได้ครับตัวให้มาบอลล็อกหลบดูว่าจังหวะนี้ยังแก้มาได้ฝากมาชนแล้วโอ้โหจังหวะนี้มาจากด้านหลังครับสำหรับวังน้ำเมา
เฮ้ย
ไป ฟรีคิกครับหน้ากรอบเขตโทษนี่ถือว่าระยะอันตรายเลยครับจังหวะนี้ก็ปอพิมลมาศ อยู่ที่บอลที่เป็นพี่ไก่ครับน่าจะเป็นคนยิงเองนะจังหวะนี้ครับไม่มีใครเลยครับวิ่งมาไหลแล้วกัดยิงไม่ตรงกรอบครับแม่ได้ลูกสูตรครับเซตนี้ ก็ยังคงไม่ตรงกรอบครับในจังหวะสุดท้ายครับสำหรับปอพิมลมาศยังคงนำอยู่แค่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
ใบแดง
ใครยิง
ไม่
จังหวะนี้ไปขึ้นหน้าไม่ได้ก็ต้องถ่ายกลับมาตั้งกันใหม่ครับ ยังเคาะกันอยู่ในแดนตัวเองครับตัว พี่ไก่ ขอกลับคืนมาทีครับ ส่วนชิปเข้าขวาแล้วจะแหวกลูกนี้โดนอีกแล้วครับ สองรอบแล้วก็โดนใบเหลืองไปเลยครับสำหรับวังน้ำเมาครับ โอ้โหแล้วมาจังหวะนี้ยังเป็นกัดครับ โอ้ยิงโค้งแต่ว่าไม่ตรงกรอบครับนิดเดียวครับแม่เมื่อสักครู่ได้ลุ้นเลยครับ ก็ค่อยๆเล่นครับตอนนี้ปอพิมลมาศนี่ครับเล่นไปตามจังหวะเกมของตัวเองครับเปลี่ยนแกนขึ้นมาทางขวาครับกัด ขยับแล้วเปิดลึกมาเอ้าโหลูกนี้ก็ยังขวิดทิ้งเอาไว้ได้นิดนึงครับ โอ้โหยิงไกลมาชนเสาครับแล้วจังหวะจะสวนกลับ โดนสะกิดจากด้านหลังครับลูกนี้สำหรับวังน้ำเมาครับอาร์ตครับกำลังจะสวนกลับอยู่แล้วครับลูกเมื่อสักครู่โอ้แล้วเจ็บหรือเปล่าครับ โอ้ด้านข้างสนามเอาน้ำมาให้เพื่อนได้ครับวังน้ำเมา โอ้น่าจะเจ็บครับจังหวะเมื่อสักครู่ครับอาร์ต โดนสะกิดข้อเท้านิดหนึ่งครับ ตั้งเตะจากแดนตัวเองครับตอนนี้ครับ อาร์ตเล่นสั้นมา โอ้โหจังหวะจะเปิดขึ้นมาก็ยังไม่ได้ครับ ปอพิมลมาศขึ้นมาทางขวาที่กัดครับให้มาตรงกลางบอล วนหลบอยู่แล้วเปลี่ยนแกนออกมาทางซ้ายครับตัว ขยับหลอกอยู่จะไปตัวต้องเปลี่ยนแกนกลับมากัดจับบอลแรกยาวนิดนึงแต่ว่าดูยังล้มลุกคลุกคลานอยู่แล้วยิงโอ้โหนี่บินเซฟเห็นเห็นเลยครับ โอ้โหนี่ครับตรงกรอบแต่ว่าต้องชมกับผู้รักษาประตูว่าสักครู่นี้บินเซฟสวยจริงๆครับ ขึ้นกัดมา บังอยู่ครับบอล ไปได้ทางขวาแล้วล็อกกลับมาลูกนี้ เข้าซ้ายออกเป็นชนครับ ตัวยิงแล้วก็โอ้โหปัดชนคานอีกแล้วครับ โอ้โหดูครับเราเสียบอลกับไม้ปอพิมลมาอีกแล้วครับวังน้ำเมาที่เก็บบอลไม่ได้เลยครับวันนี้ ไหลออกมาซ้ายครับตัวอีกทีหนึ่ง ค่อยๆตั้งครับปอพิมลมาศล็อกหลบมาแล้วยิงไกลอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ไม่ตรงกรอบครับ ทำไปแล้วหนึ่งประตูครับ ก็ค่อนข้างจะมั่นใจครับ ตั้งเตะจากปากประตู ทิ้งบอลยาวมาทางขวาลูกนี้ แล้วยังไม่ออกแต่จังหวะสุดท้ายกรรมการให้เป็นลูกทุ่มของทางด้าน ปอพิมลมาศครับ เปลี่ยนแกนออกมาทางขวา โอ้โหย้อนกลับมาอีกทีหนึ่ง บอล ให้มา แต่งเข้าขวาแล้วยิงลูกนี้โอ้โหนี่ครับ
แย่อะไรสัตว์ แล้วดูบอลก็เอาไว้ตา
ทิ้งบอลยาวอีกครั้งหนึ่งก็ไม่มีใครครับ ขึ้นมาทางขวากัดจ่ายทะลุจองกองหลังแล้วหลบผู้รักษาประตูบอลยังไม่ยิงครับ ล็อกกลับมาโอ้โหแล้วดีกับมาไก่ตั้งกองแล้วปาดโค้งเรียบร้อยเลยครับโอ้โหนี่ครับ รอจังหวะอย่างใจเย็นต้องชมกับบอลน่าวิ่งดูครับตัดกองหลังแล้วรอจังหวะจนเพื่อนเติมขึ้นมาครับโอ้ต้องชมเลยครับบอลนี่เพื่อนสักครู่เอาตัวรอดไปได้ครับ โอ้ก่อนที่จะจ่ายให้เพื่อนมาต้องบอกว่าโอ้ดูว่าเล่นกันอย่างประสานงานได้ลงตัวจริงๆครับแล้วพี่ไก่นี่รอจังหวะอย่างใจเย็นครับ เออผู้รักษาประตูนี่ไม่รู้จะเซฟยังไงเลยว่าตะคู่นี่ล่อเป้าสองสามครั้งครับ อาร์ตเคาะออกมาทางซ้ายครับ แล้วจังหวะนี้ไหลสุดเส้นบอลน่าจะออกข้างไปก่อนแล้ว
แต่ไม่ทันแล้วทำตั้งนานแล้วทำตั้งนานแล้วใช่เขาความสุดท้ายแล้วพี่
แม่จังหวะสุดท้ายก็ยังเตะไม่ได้ครับลูกนี้โอ้โหดูครับจังหวะสุดท้ายอาร์ตยังมาช่วยเตะทิ้งออกไปได้ครับ วังน้ำเมายกมา แล้วดูครับล้มลุกคลุกคลานอยู่โอ้โหบอลฉลับแล้วก็ ไปเข้ามือผู้รักษาประตูครับเล่นเร็วเลยครับปอยพิมลมาศทุ่มมาพี่ไก่ดีออกมาทางขวาบอลเอาอีกแล้วขึ้นมาทางขวาจังหวะนี้ดูครับยังต้องรอเพื่อนตามอยู่ครับ เพื่อนยังเติมขึ้นมาไม่ทันไหลกลับหลังมากัด ตัดเข้าในมามีเพื่อนประคองอยู่ตัวต่างป้อมแล้วยิงโอ้โหคราวนี้ไม่ตรงกรอบครับ อาร์ตเปลี่ยนแกนข้ามฟากมาตอนนี้ โอ้โหแล้วดูว่าเสียบอลอีกแล้วหลุดขึ้นมาทางซ้ายจับแล้วโอ้โหคราวนี้แปรไม่ผ่านครับ ดักบอลกลับมาได้กัสโอ้โหดูว่าตอนนี้เป็นบอลของปอพิมลมาศตลอดเอ้าโอ้โหกัสแม่ยิงยัดไส้ลูกนี้เสาแรกครับผู้รักษาประตูโอ้โหนี่ไปยืนคุมอยู่ตรงกลางครับนึกว่ากัสจะส่งครับ โอ้โหนี่ที่ไหนได้ครับกัสนี่ ตัดสินใจยิงเสาแรกลูกนี้นี่เสียท่าเลยครับผู้รักษาประตู โอ้โหนี่ครับแม่นานๆปกติก็ทำประตูได้ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่ครับกัสแต่ว่าวันนี้ครับ เบิกประตูแรกได้แล้วครับแล้วก็เป็นประตูที่สามให้กับปอพิมลมาศครับ แต่อย่างที่บอกครับว่าทางด้านวังน้ำเมาครับวันนี้ลำบากจริงๆครับกับการมาเจอกับปอพิมลมาศที่กระหายสามแต้มในขณะนี้ครับ การ์ดมองขึ้นหน้าแล้วโอ้โหเปลี่ยนแกนไม่ดีแต่ว่าจังหวะสุดท้ายวังน้ำเมาก็พยายามไปแย่งบอลกลับมาแล้ว จ่ายบอลเนี่ยวันนี้ยังมีปัญหาอยู่ครับอาเตะทิ้งเอาไปได้ พี่ไก่ ชีฟออกไปทางซ้าย ตัว ชน ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับที่เซ็นเตอร์ฮาล์ฟเลยครับ กลับมาตั้งกันใหม่ตัวเปิดลึกมาอีกทีหนึ่ง พักได้กลับมาตั้งกันใหม่อาร์ตโอ้จังหวะนี้ดูก็ยังให้ไม่ดีครับวังน้ำเมา โอ้โหนี่ชนเสาชนคานวันนี้เป็นว่าเล่นเลยครับสำหรับทางด้านปอพิมลมาศครับ โอ้หลายต่อหลายครั้งได้ยิงเฉียวไปเฉียวมาไม่ได้ประตูสักทีแต่ตอนนี้ ที่สามารถส่งเข้าประตูไปได้ก็มีถึงสามลูกครับ ไปมุมอีกครั้งหนึ่งจัดมาตรงกลางแม่จังหวะสุดท้าย อาร์ตมงแล้วบอล ก็ยังหลุดออกหลังครับ ยังได้เป็นเตะมุมทางด้านขวาครับสำหรับปอพิมลมาศอีกครั้งหนึ่งจะเปิดก็ไม่ผ่านอีกครับ จังหวะไหลมาลูกนี้ก็ไม่มีอะไรครับ มันบอลอิตาลีเตะกี่โมงอ่ะพี่ นี่เตะแล้วเหรอพี่ ไหลมาชน ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับ ตัว ขยับอยู่นี่ขึ้นหน้าไม่ได้ต้องย้อนกลับมาตั้งกันอีกครั้งหนึ่ง ไหลมาทางขวา ชนตั้งป้อมแล้วเอาแบบเป็นตัวครับลูกนี้ก็ยังติดนิดนึงแต่ว่าผู้ตัดสินอ๋อเมื่อคู่ ให้เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาจากปากประตูเท่านั้นครับ โอ้ต้องสั่งการหนักๆเลยครับตอนนี้ เหลือประมาณนาทีเศษๆครับ ไหลมา ตรงกลางก็เอ้าแล้วให้ลูกนี้น้ำหนักไม่ดีครับกัดดักกลับมาได้แทงต่อมาหลุดเดียวมาบอลล็อกหลบอย่างใจเย็นแล้วยิงโอ้โห ชนเสาอีกครับบอล นี่ก็จะใจเย็นแล้วก็ดูครับโอ้โหต้องบอกว่าเมื่อสักครู่ได้ยิงเข้าให้ก็ถือว่า โอ้มุมเนี่ยมีเยอะเหลือเกินนะเมื่อสักครู่ยิงให้มันไปชนเสาได้ครับ โอ้โหวันนี้ชนเสาชนคานปอพิมลมาศไม่ต่ำกว่าห้าครั้งแล้วครับวันนี้ โอ้โหแล้วน่าจะไม่เล่นต่อไม่ไหวหรือเปล่าครับอาร์ต โอ้มีอาการบาดเจ็บอยู่แล้วด้วยครับ แล้วจังหวะเมื่อสักครู่ ซึ่งย้อนกลับมาให้ครับแต่ เป็นดูว่าวังน้ำเมาตอนนี้ลำบากแล้วครับ ตัวผู้เล่นดูเหมือนจะมีจำกัดด้วยครับวันนี้ ไหลมาแต่ก็ออกข้างไปก่อนครับ อะไรนำบ้างนะพี่มัด พีอแล้วก็ แล้วผู้ตัดสิน